กีฬาเอ็กซ์ตรีมเป็นกีฬาที่ใช้ความสามารถส่วนบุคคลท่านใดที่ยังไม่มีประสบการณ์กรุณาเล่นด้วยความระมัดระวังถ้าเกิดอุบัติเหตุอาจพิการแขนขาหักได้และโดนแม่ตีตูดด้วย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Lobby สเก็ตพาร์คครับ เป็นสเก็ตพาร์คที่เกิดขึ้นใหม่นะผมในจังหวัดกรุงเก่าของเราครับผมหรือว่าพระนครศรีอยุธยาครับ สเก็ตพาร์คนี้ก็จะเหมาะกับเซิร์ฟนะผมแล้วก็เหมาะกับ street ด้วย ใครแวะเวียนผ่านมาไหว้พระอยุธยาครับก็สามารถมาแวะได้เลยที่นี่ครับ Lobby สเก็ตพาร์คบรรยากาศรอบๆเป็นยังไงครับ ไปดูกัน
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる、不思議なポッケで叶えてくれる。空を自由に飛びたいな。
はい、タケコプター。
あんあんあん、とっても大好きドラえもん。宿題当番、試験にお使い、あんなことこんなこと大変だけど、みんなみんなみんな助けてくれる。